เดี๋ยวผมจะเล่นให้เป็นตัวอย่างนะครับในช่วงท้ายนี้ที่ หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ one two three four สวัสดีครับ ผม Nasorn ผมเป็นครูสอนกีตาร์แบบออนไลน์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปรับพื้นฐานการอ่านจังหวะสี่สัดส่วน เพื่อใช้เป็นรูปแบบพื้นฐานในการสร้างทักษะเรื่องสัดส่วนจังหวะ และนำเอามาปรับใช้ในการฝึกไล่สเกลเบื้องต้นกันนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น อี พี ที่หนึ่ง ในเรื่องของการปรับพื้นฐานการอ่านจังหวะสี่สัดส่วนสำหรับใช้กับ Cmajor scale นะครับและในส่วน อี พี อื่นๆ ก็คือ อี พี ที่สอง จะเป็นปรับพื้นฐานในเรื่องของการนำเอาไปใช้กับรูปแบบการตีจังหวะคอร์ด อี พี ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเอาไปปรับใช้กับการฝึกเล่นแบบ finger picking หรือแบบการเกานั่นเองนะครับและ อี พี ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นโซโล่และถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของใช้เล่นกับ Fingerstyle นะครับจุดประสงค์หลักๆก็คือสร้างทักษะให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของสัดส่วนจังหวะแล้วสามารถนำเอาไปต่อยอดกับการฝึกพัฒนาทักษะที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ Cmajor scale อย่าลืมตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Cmajor scale ที่เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้เริ่มต้นนะครับที่เข้ามาฝึกในคลิปนี้ตำแหน่งที่ใช้ใน Cmajor scale นะครับก็เริ่มจากสายที่ห้าเฟสที่สามกดด้วยนิ้วนาง ผมใส่เป็นภาพคอกีตาร์เปรียบเทียบให้ไปเลยนะครับเพื่อให้เห็นภาพตำแหน่งที่กดไปด้วยนิ้วนางผมจะใส่จุดเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สายเปล่าเป็นโน้ตตัวเร แล้วก็โน้ตตัวมีเฟสที่สองสายที่สี่นะครับ แล้วก็เฟสที่สาม สายที่สี่เป็นโน้ตตัวฟาสายที่สามเป็นโน้ตตัวซอนเฟสที่สองสายที่สามเป็นโน้ตตัวลา แล้วก็ตัวทีสายสองเป็นสายเปล่า แล้วก็โน้ตตัวโดเฟสที่หนึ่งสายที่สองนะครับเอาละครับลำดับตัวโน้ตที่ผมออกเสียงตามภาพสัญลักษณ์นะครับเราจะเห็นเป็น C จะออกเสียงเป็นโดนะครับในทางสากลการออกเสียงของโน้ตที่เป็นทำนองหรือว่าโน้ตที่เป็นการไล่สเกลเราจะออกเสียงกันแบบนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของคอร์ดถ้าเราจับคอร์ด C แบบนี้เราก็จะเรียกว่าคอร์ด C นั่นเองคอร์ด A minor คอร์ด D minor แบบนี้นะครับก็จะเรียกตามชื่อแบบนี้แต่ในส่วนของการเรียกชื่อทำนองของโน้ตก็ให้เราเรียกเป็นชื่อโดเรมีฟาซอลาทีโดปรับความเข้าใจตรงนี้แล้วก็ฝึกสร้างความถนัดการเรียกชื่อมองภาพสัญลักษณ์แล้วก็เรียกชื่อให้ถนัดนะครับในตำแหน่งที่เราจะฝึกเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็แสดงภาพให้ดูไปด้วยนะครับก็คือโด ดีดลงนะครับดีดลงขึ้นสลับกันไปเลยนะครับเร มีฟาซอนลาที โด เอาละครับ อันนี้เรียกชื่อแบบไม่ได้ออกเสียงตามทำนองเสียงต่ำแล้วก็เสียงสูงตามการไล่ลำดับบันไดเสียงนะครับ ต่อไปเราก็พัฒนาในเรื่องของการออกเสียงให้เป็นทำนองตามเสียงของบันไดเสียงก็คือโด เร มีฟาซอลลาทีโดแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจ range หรือว่า pitch ระดับสูงต่ำของเสียง เพื่อสร้างเป็นทักษะที่จะนำเอาไปใช้ฝึกแกะเพลงนั่นเอง กดหยุด stop วิดีโอนะครับ ทบทวนหรือว่าลองเอาวิธีการฝึกนี้ไปจดลงใส่กระดาษนะครับ วาดตารางคอร์ดกีตาร์แล้วก็เขียนตำแหน่งลงไปนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้จดจำภาพนะครับ ได้มีภาพที่เราจำได้ว่าตำแหน่งของสายต่างๆเนี่ยเป็นโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ จากนั้นมาเข้าจุดประสงค์หลักของเราเลยนะครับการอ่านจังหวะสี่สัดส่วนที่เป็นแบบมาตรฐานสากลนะครับ ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ในแต่ละจังหวะจะนับแบบนี้นะครับ จังหวะที่ หนึ่ง เลยนะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a เห็นไหมครับว่าจังหวะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะออกเสียงแบบสากลไปเลยนะครับ ก็คือ one ในส่วนที่เป็นสัดส่วนย่อยก็จะต่อด้วย e and a เดี๋ยวเรามาดูในจังหวะที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับ ในจังหวะที่ หนึ่ง การอ่านจังหวะเพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอ จะต้องฝึกทักษะการตบยกนะครับ ก็คือตบจับจังหวะนั่นเอง ผมจะใช้มือแสดงในการอธิบายนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็ให้เราใช้เท้าเนี่ยในการฝึกตบยกนะครับ ในจังหวะตบก็คือเราจะนับเป็น one คราวนี้สัดส่วนย่อยล่ะ สัดส่วนย่อยให้เราค้างมือลงไปอยู่นะครับ พักมือลงไปในหน้าตักแล้วเราก็นับ e แล้วเราจะยกขึ้นมาตรงที่นับ and แล้วก็ค้างมือขึ้นมาเป็น a แบบนี้ one e and a เห็นไหมครับ การตบลงไปก็ให้ตรงกับการนับ หนึ่ง ก็คือนับ one นั่นเอง การยกขึ้นมาก็ให้ตรงกับสัดส่วนที่เรานับ and นะครับ ก็คือมือมันจะหลุดออกจากหน้าตักแบบนี้ and พอดีนะครับ เราจะไม่ยกก่อนแล้วเราจะพูดว่า and อันนี้ผิดนะครับ ก็คือยกขึ้นมานับ and เลยนะครับ แล้วก็ a ก็คือค้างไว้ พอเข้าใจแบบนี้แล้วจังหวะที่ สอง ก็ทำแบบเดียวกันก็คือ two e and a three e and a four e and a เอาละครับสำหรับคนที่ดูแล้วสับสนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ผมจะเพิ่มเทคนิควิธีการเข้าไปก็คือสังเกตที่นิ้วโป้งนะครับ ตบลงไปนับ one นิ้วโป้งยังไม่ต้องจับที่หน้าตักนะครับ แล้วเราก็เอานิ้วโป้งเนี่ยจับที่หน้าตักลงไปนับ e เพื่อให้มือตรงเนี้ยมันยังค้างอยู่นะครับ ตบลงไปให้เต็มมือเลยนะครับ เป็น one e แล้วก็ยกขึ้นมานับ and a อันนี้จะช่วยให้บางคนที่สับสนสามารถปรับความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพไปด้วย คราวนี้นำเอาวิธีฝึกแบบนี้ฝึกไปจนเราเกิดความถนัดชินความคุ้นชิน แล้วเราสามารถจับจังหวะได้แบบนี้ one e and a two e and a three e and a four e and a กดหยุด stop วิดีโอในส่วนนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการตบจับจังหวะแล้วก็นับตามสัดส่วนจังหวะ ต่อจากนั้นก็คือการฝึกดีดนะครับ การฝึกดีดเราจะให้ดีดลงขึ้นนะครับ คราวนี้ผมจะกำหนดไปเลยนะครับ ว่าให้เราฝึกตามสัดส่วนจังหวะที่ผมกำหนดให้ก่อนที่เป็นสัดส่วนจังหวะที่อ่านง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายก็คือเขบ็ตหนึ่งชั้น สัดส่วนที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น จะประกอบไปด้วยสัดส่วนที่นับ one สัดส่วน and ที่เป็นจังหวะยกของจังหวะที่ หนึ่ง แล้วก็จังหวะที่ สอง ก็เหมือนกัน two and three and four and แล้วให้เราใส่ตัวโน้ตลงไปแบบนี้เป็น One and two and three เอาถึงจังหวะที่ สาม ก่อนนะครับ ที่ผมกำหนดให้ก็คือจังหวะที่ สาม ผมจะใส่ลงไปแค่โน้ตตัวเดียวในจังหวะตบ เพราะฉะนั้นตรงนี้แทนค่าของจังหวะที่เป็น หนึ่ง จังหวะก็คือแทนค่าของโน้ตตัวดำนั่นเอง จังหวะที่ หนึ่ง กับจังหวะที่ สอง จะแทนค่าเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น มันจะอยู่ตามสัดส่วนนี้ของ สี่ สัดส่วน จังหวะแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือ one and two and three แบบนี้นะครับ ถ้าให้เราฝึกนับแบบละเอียดไปด้วย เราจะดีดในสัดส่วนที่กำหนด แต่เราจะนับเต็มสัดส่วนก็คือ one e and a two e and a three e and a four e and แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะที่ สี่ จะเพิ่มโน้ตตัวราในจังหวะที่นับ four e แล้วก็ and ก็คือโน้ตตัว T สายที่ สอง นั่นเอง กำหนดการดีดลงขึ้น ผมจะใส่ภาพเป็นตัวคว่ำลงนะครับ ก็คือแทนการดีดลง แล้วก็ตัวหงายขึ้นแทนการดีดขึ้น คราวนี้ในช่วงที่ไล่กลับนะครับ ก็คืออีกห้องหนึ่งนั่นเอง อีกห้องหนึ่งของของ timeline หรือว่า bar line นะครับ ก็คือห้องที่สองนะครับ นับเป็นห้องที่ สอง ในห้องที่ สอง เราก็จะไล่กลับเป็นโน้ตตัวโดที่เป็นเสียงสูงใช่ไหมครับ แล้วก็จะดีดเป็นโด แล้วก็ ไล่กลับก็จะเป็นทีดีดขึ้นนะครับ ลา แล้วก็ซอนดีดขึ้นสายที่สามนะครับ แล้วก็ ฟา มี เล โด แบบนี้นะครับ คราวนี้จากภาพที่กำหนดให้หลายๆ คนกดหยุด stop วิดีโอนะครับ แล้วก็สร้างความเข้าใจฝึกให้มีความคุ้นชินกับตรงนี้ไปก่อนนะครับ คราวนี้เรามาฝึกความต่อเนื่องความสม่ำเสมอไปเลยนะครับ ก็คือตบ ยก ตบ ยก ตบ แล้วก็ ตบ ยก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  แล้วก็เล่นวนไปอีกหนึ่งรอบนะครับ แบบฝึกนี้จังหวะที่ สาม ก็จะใส่โน้ตตัวซอนแค่โน้ตเดียวนะครับ ก็คือใส่ไปเลยเต็มจังหวะนั่นเอง คราวนี้เราก็จะมีวิธีการฝึกสร้างความสม่ำเสมอนะครับ ความต่อเนื่องของจังหวะให้เปิดเมโทรนอมไว้ที่ หกสิบห้า บี พี เอ็ม มันก็จะได้ยินเสียงเป็นติ๊ก ตอก ตอก ตอกให้เราฝึกตบ ยก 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 จับจังหวะ แล้วก็ฝึกนับตามสัดส่วนจังหวะก็คือ one and two and three and four and พอนับได้แล้วเราก็ลองฝึกดีดเพื่อเพิ่มความสม่ำเสมอ and two and three four and one and two and three and four and one and two and three four and one and two and three and four and one two three four ผมจะจบไปที่คอร์ด C นะครับ คอร์ด C ก็คือจบคล้ายๆการเล่นเป็นเพลงนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือชุดฝึกแรกที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับชุดฝึกต่อไปนะครับ ในชุดฝึกต่อไปนะครับ ลองทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบเขบ็ตสองชั้นที่เป็น สี่ สัดส่วนที่เต็มจังหวะในแต่ละจังหวะนะครับ แล้วเราลองมาสร้างเป็นแบบฝึกหัดดูนะครับ ถ้าใครมีความเข้าใจในเรื่องของการอ่านจังหวะ สี่ สัดส่วนแล้ว เราก็จะสามารถนำเอาความเข้าใจนี้มาต่อยอดให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ในห้องที่ หนึ่ง แล้วก็ห้องที่ สอง ในห้องที่ หนึ่ง ผมกำหนดในตัวโดเนี่ยดีดไปในจังหวะที่นับ one นะครับ จังหวะที่นับ e ก็ให้ค้างไว้ มันก็จะแทนค่าเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นที่แทนจังหวะตบนั่นเอง จังหวะยกแล้วก็ดีดโน้ตตัวเรเป็น and a อันนี้ผมใส่ให้เป็น สอง สัดส่วนนะครับ ลองเปรียบเทียบรูปภาพนะครับ มันก็จะได้เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นในจังหวะตบ แล้วก็เขบ็ตสองชั้นในจังหวะยก มันก็จะเกิดอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนจังหวะแบบใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่จริงแล้วเนี่ย ถ้าให้มองภาพหรือว่าเปรียบเทียบแบบง่ายๆ มันก็คือการตัดสัดส่วน e ออกไปนั่นเอง ก็คือเพิ่มความยาวของจังหวะที่ หนึ่ง ให้มันเป็นเสียงที่มันค้างยาวเป็น one e แล้วก็ในสัดส่วนที่นับ and a เราก็ดีดเป็นโน้ตตัวเรไป สอง ตัว ตามสัดส่วนที่เป็นจังหวะยกนั่นเอง สอง สัดส่วนนะครับ แล้วโน้ตตัวมีก็เช่นกันนะครับ ผมก็จะกำหนดให้เป็นจังหวะตบเนี่ยเล่น สอง สัดส่วนเลยก็คือ two e สัดส่วน and ก็เอามาเล่นตรงสัดส่วนที่เป็นจังหวะยกที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นให้มันอยู่ในจังหวะยก เห็นไหมครับว่ามันจะกลับกันนะครับ ก็คือจังหวะที่หนึ่งเนี่ยเอาเขบ็ตหนึ่งชั้นไปไว้ข้างหน้า จังหวะที่สองเอาเขบ็ตหนึ่งชั้นมาไว้ข้างหลัง แล้วก็ลองเปรียบเทียบเขบ็ตสองชั้นนะครับ ก็คือจังหวะยกของจังหวะที่หนึ่งเต็มสัดส่วนก็คือสองสัดส่วน แล้วก็จังหวะที่สองเนี่ยก็จะเป็นจังหวะตบสองสัดส่วนเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเราจะสามารถสร้างแบบฝึกหัดเพื่อมาฝึกทักษะการควบคุมจังหวะการดีดแล้วก็การฝึกมือซ้ายเนี่ยให้มีลูกเล่นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆ อีกจนเราเล่นได้ทุกรูปแบบนะครับ คราวนี้เราก็จะมีทักษะที่เราจะนำเอาไปใช้เล่นกับเพลงได้อย่างไม่เจอทางตันแน่นอนครับสำหรับพื้นฐานนี้สำคัญมากนะครับ ส่วนจังหวะที่สามเนี่ยผมใส่โน้ตตัวซอนในจังหวะตบนะครับ แล้วก็ ในสัดส่วนที่นับ อ่ะก็คือถ้าเราเล่นเต็มสัดส่วนก็คือ three e and a เห็นไหมครับ ก็คือฝึกตบลงไปด้วยนะครับ สร้างความเข้าใจในสี่สัดส่วนแบบนี้ three e and พอ and ปุ๊บยกมือขึ้นมาแบบนี้ three e and a ก็คือฝึกให้ตรงตามสัดส่วนที่เราตบยกที่ความเร็วที่เรากำหนดด้วยตัวเองก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ฝึกซ้ำไปซ้ำมาจนเราเริ่มมีความถนัดชินในสัดส่วนนี้ แล้วเราลองเอามาเล่นรวมกันเป็น one e and a two e and a three e and a four แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราเข้าใจสัดส่วนที่กำหนดแล้วเนี่ยเราไม่ต้องนับแบบละเอียดก็ได้นับตามสัดส่วนที่กำหนดไปเลยก็คือ one and a two e and three a four and a แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูในห้องนี้แบบครบทั้ง สี่ จังหวะเลยนะครับ ก็คือ one and a two e and three a four and a แล้วก็ในจังหวะที่ หนึ่ง ของห้องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัวโดนะครับ ในสัดส่วนที่นับ one e and นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของโน้ตที่เราจะไล่กลับนะครับ เอาแค่ห้องแรกนะครับ แล้วก็ลองฝึกเล่นให้ถนัดชินให้คุ้นชินกับสัดส่วนที่กำหนดก่อนนะครับ อันนี้เราสามารถกำหนดด้วยตัวเองได้อีกหลังจากฝึกทักษะพื้นฐานแล้วก็ความเข้าใจจากคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้ามีความเข้าใจ ก็คือเราลองเปรียบเทียบว่าเราลองใส่โน้ตตัวโดใน สอง จังหวะตบแรกของจังหวะที่หนึ่ง คล้ายๆกับตอนที่ไล่กลับในห้องที่สองของแบบฝึกหัดนี้นะครับ เมื่อกี้ผมท่องจังหวะเป็นตัวอย่างเดี๋ยวตอนนี้จะท่องเป็นตัวโน้ตที่กำหนดในสัดส่วนก็คือโด เร เร มี ฟา ซอน ซอน ลา ที ที โด แบบนี้นะครับ เป็น โด เร เร มี มี ฟา ซอน ซอน ลา ที ที โด โด ที ลา ลา ซอน ซอน ฟา ฟา มี เร เร โด โด อันนี้ก็คือผมไล่กลับให้ไปด้วยเลยนะครับ สังเกตในห้องที่สองที่ไล่กลับเห็นไหมครับว่าผมจะวางสัดส่วนที่แตกต่างจากห้องแรกเพื่อให้เราสังเกตเห็นความหลากหลายของการวางตามสัดส่วนจังหวะนั่นเอง ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับแบบฝึกแรกที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือตัวโดเนี่ยมันจะอยู่ในจังหวะตบ ตัวเรอยู่ในจังหวะยกใช่ไหมครับ ตัวมีจังหวะตบ ตัวฟาจังหวะยก ตัวซอนเนี่ยจะอยู่ในจังหวะที่สามเต็มสัดส่วน เราก็สามารถเอาไปปรับใช้ให้มันอยู่ในจังหวะตบหรือจังหวะยกก็ได้ของจังหวะที่สามในแต่ละสัดส่วน แล้วก็จังหวะที่สี่ก็จะเป็นโน้ตตัวลาตบตัวทียกแบบนี้เห็นไหมครับพอเราเอามาปรับเปลี่ยนปุ๊บเราก็วางในตำแหน่งที่คล้ายๆกัน แต่เราก็อาจจะเพิ่มโน้ตเข้าไปในสัดส่วนที่มันแตกต่างกันออกไปแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะได้แบบฝึกใหม่ๆนะครับพอมีความเข้าใจในตรงนี้แล้ว ลองเอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกสร้างความถนัดชินแล้วก็ลองเอามาเล่นกับเมโทรนอมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เป็นตัวอย่างนะครับในช่วงท้ายนี้ที่ หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ one two three four เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูในความเร็ว หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นผู้ฝึกใหม่ที่เพิ่งจะเคยฝึกแบบนี้ในครั้งแรกนะครับ ให้ตั้งเมโทรนอมเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม หลังจากที่เราฝึกได้จนถนัดชินจากความเร็วที่เรากำหนดเองก่อนนะครับ ก็คือก่อนฝึกกับเมโทรนอม ลองฝึกกับความเร็วที่เรากำหนดได้เองแบบช้าๆ ที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็พัฒนาให้เกิดความสม่ำเสมอ แล้วจึงมาฝึกกับเมโทรนอมนะครับ อันนี้คือวิธีการแล้วก็หลักการที่ถูกที่ควรนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นการฝึกอย่างมีวินัยก็ได้นะครับสำหรับการฝึกแบบนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้เริ่มต้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ถัดไปนะครับ ผมจะสร้างคลิปสอนดีๆและมีประโยชน์แบบนี้ออกมาอีกเยอะๆเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ